มบางๆนะครับ บางคนก็หนาขึ้นเรื่อยๆนะ ถ้าไม่ได้เอาออกเรื่อยๆ จริงๆ พวกนี้ต้องเอาออกเรื่อยๆนะครับ ผ่านการอุจจาระออกมา แต่โดยคนส่วนใหญ่ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ไม่สามารถเอาเนื้อเยื่อพวกนี้ออกมาได้อย่างหมดจดนะครับ เอ่อ แล้วก็จะหนาขึ้นไปเรื่อยๆ และอาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้คนเป็นมะเร็งนะ มะเร็งลำไส้แล้วก็มะเร็งส่วนอื่นๆของร่างกายด้วยด้วยนะครับ เขาเรียกว่าการใช้ชีวิตของคนปัจจุบันเนี่ยมีผลเลยล่ะที่ทำให้ไอ้พวกตะกันพวกนี้เกิดขึ้นได้หนาขึ้นแล้วก็ยาวมากขึ้นนะ อันดับหนึ่งเลยมันเกิดจากการที่เรากินของที่เป็นพิษสูงนะ เช่นน้ำมันที่มันผ่านความร้อนแล้ว พวกชอบกินของทอด อาหารผัดนะครับ อาหารที่มีสารพิษสารเคมี เช่นผงชูรสสูงนะ พวกอะไรที่เป็นขนมถุงๆนะ มี มี มีสิ่งที่ไม่เป็นธรรมชาติอยู่สูง มันก็จะไปเกาะอย่างนี้นะครับ พอร่างกายของเรามันขับสารพิษสารเคมีออกมาใช่ไหม เพื่อไปกองที่ลำไส้ใหญ่เพื่อเอา เอาออกมานอกร่างกายเนี่ย